Minecraft แต่ผมต้องพูดคำที่โกหก อุ้ย ทุกคนนี่เราอยู่บนพื้นนะ เดี๋ยวเราจะไม่ลงไปนะทุกคน โอเคขั้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไม่ตัดไม้ก่อนนะอ้อแล้วเป้าหมายของเราคือไม่ไปหาเพชรนะทุกคน โอเค มาเดี๋ยวไม่ตัดไม้กัน เป้าหมายคือการไม่หาเพชร โอเคทุกคนเราไม่ได้ไม้มาห้านะ เราไม่ได้มา อุ้ยทุกคนเราไม่ได้เจอหมู่บ้าน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่เดินเข้าไปในหมู่บ้านนะโอเคทุกคนเดี๋ยวนะ แล้วผมไม่ได้ขึ้นมาบนนี้ได้ไงเนี่ย เราไม่ได้ลงมานะ โอ้โหทุกคน ตรงนี้ไม่สูง เอ ผมไม่ได้รู้นะทุกคนว่าทำยังไง อุ้ยทุกคนเราไม่ได้เจอรังผึ้ง เดี๋ยวนะ เราไม่ได้มีไม้นี่หว่า ฮึบ โอ้โห เกือบวางทัน ฮึบ โอ้โห ครั้งนี้เกือบวางทัน แต่เพียงแค่ว่าผมไม่ได้ไปอยู่บนนี้นะสิ ฮึบ เดี๋ยวนะ ทุกคนรู้สึกว่าตรงนี้ไม่มี blacksmith นะ วิทุกคนเราไม่ได้เจอ blacksmith อะไรเนี่ย วาง เฮ้ยไม่เจอไม่มีเพชร